วันนี้พี่ก็จะมาทำภารกิจออกตามล่า 100 kill ซีซั่น2 โดยในวันนี้พี่จะใช้ G Dot ในการออกตามล่า 100 kill เรามาดูกันว่าใน 100 kill นี้ พี่จะได้ emote อะไรบ้าง ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย Lemon Shop ร้านบริการเติม Robux ราคาถูก พร้อมทั้งรับกด gamepass Blox Fruits King Legacy Blade Ball Sorcerer Battleground Strongest Battleground และ map ดังๆอีกมากมาย รวมไปถึงการรับฟาร์มไอเทมในเกม ก็มีด้วยเช่นกัน ถ้าน้องๆสนใจก็ทักไปได้เลยที่แฟนเพจ Lemon Shop เติมถูกเติมไว ใส่ใจ 100%มาครับผม อันดับแรกเราก็มารับ emote ที่เราดองไว้ 1 อันก่อนนะกันนะครับผม มา อันแรกได้อะไรเอ่ย อ๋อ ถ้าวิดพื้นสองแขนแบบยกขาขึ้นนั่นเอง โอ้โห พี่รู้สึกว่ามันเท่ดีนะท่าเนี้ย น้องๆมีหรือเปล่า ถ้ามีก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยแล้วกัน ไปครับผม มา ตัวแรกครับผม มาเลยครับผมเป่าสามใส่ ปอมสอง เอ้าเขาแหลกโดว่ะ ไม่เป็นไรครับผม skill หนึ่ง finisher ไปเลยครับผม มาแล้วครับผม ตัวแรกมาแล้วเอมันหนึ่งสองสามจับ skill หนึ่ง ยังไงต่อเอมันต่อครับผมจังหวะนี้เป่าสอง ตีไง แดดหน้าชนโดนซะด้วย จบ จบ นี่ไง finisher ไปเลยครับผม skill สี่โคตรเท่พี่บอกให้ ตัวนี้ห้าวอีก หนุ่มนี่ ยังไง เอาเบคอนนี่หว่ายืนต่อกันอย่างนี้ ยืนต่อกันอย่างนี้ ก็โดนได้ครับผม อะไร ถือกระบอง จะช่วยเพื่อนเหรอ ไม่ได้หรอก โอ้โห มันรวบสามว่ะ ไม่โดนนะครับผม เอ้าใครนี่ โอ้ยน้อง ใจเย็นๆใจเย็นๆ เดี๋ยวตาต่อไปคิวเอง นี่ไง บอมสอง แดดหน้าชนไม่โดน เอามันตายแล้วนี่หว่า เรียบร้อยไปเลยครับผม พี่ก็ finisher เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร จะเอาเหรอ จะเอาพี่ก็จะจัดให้ เข้ามาครับผม เรียงตัวมาเลยครับผมหัวเหลืองๆอย่างนี้ เรียงตัวกันเข้ามาไอ้มาหนึ่งสองสาม เป่าสอง ตียังไงล่ะ แดดหน้าต่อยหนึ่ง แล้วก็ เอาเคาน์เตอร์ครับผม สั่นกลัวนะจังหวะเนี้ย finisher ไปเลยครับผม นี่ไง จะเอาอีกเหรอฮะจะเอาอีกใช่ไหม เรียบร้อยไปเลยครับผม อะไร มี ulti ก็กดนะครับผม จีน้อยเป็นตัวที่ปั๊ม kill ได้เยอะที่สุดนะครับผม เป็นตัวที่ปั๊ม kill ได้ไวที่สุดนั่นเอง นี่ไง เป็นไง skill สองโอ้โหอย่างแรก เอาดิ เอาดิ นี่ไงเตะโดนด้วย เป็นยังไงฮะมีหรือเปล่า เป่าสามไปครับผมยังมาเนี่ย มาอีกดิ มีหรือเปล่า โอ้ นี่ไงล่ะ last shot แบบตึงๆ เป็นยังไง เตะต่ออีกหนึ่งตัว นี่ ยืนมองหน้าทำไมนี่จับ2ต่อย่ำกำมอมเอาไม่โดน ไม่เป็นไรครับผมเป่า3แตกไป17 kill ไปที่เรียบร้อยมา หนุ่มนี่จะเอานี่ไงบล็อกต่อยเนี่ยรวบ1ครับผมอย่างวันนี้ไอ้มัน1 2 3เป่าแล้วก็ตามด้วย skill 2 bomb ใส่แตกไปเลยครับผมอย่างวันนี้ โอ้โหอะไรยังไงขนาดนี้ เอาเจ้าอีกเหรอเนี่ยฮะเจ้าอีกใช่ไหมพี่ก็จะจัดให้ครับผมอย่างวันนี้ไอ้มัน1 2 3เอา แหลกดอไปไม่เป็นไรครับผมเรามี ulti ยังไงล่ะฮะเปิด ulti ยัดไปเลยครับผม วิ มันมี Death Counter นี่ไง skill 2ทะลุ Death Counter ครับน้องนี่แตก เรียบร้อยไม่ได้ใช้ <laughs> ไม่ได้ใช้ ulti สมหน้านี่ไงยืนมองหน้าทำไมเอาโดนข้างหลัง โดนเบคอนตัวข้างหลังเฉย เฮ้ยไอตัวนี้มันมี ulti นะนี่ ใช่หรือเปล่าโอ้ ulti skill 2เราทะลุ Death Counter นะครับผมเราไม่สามารถโดน Death Counter ไม่เป็นไรครับผมเมื่อกี้ <laughs> รวบพลาดไปนิดนึงเอายังไงครับผม อยากลองของใช่ไหมเข้ามาเมื่อกี้มันบอกว่าโอ้โหอุตส่าห์ Death Counter ไม่ได้ใช้นี่ไง skill 1รวบเข้ามามีก็เปล่าเอ้าแดกเอาหลังว่ะสวยแล้วโดนจับ1ครับผมจังหวะนี้ มีเหล็กดออยู่นะเอ้ามันไม่เข้าต่อไม่เป็นไรครับผมเราก็ไม่ได้เสียเหล็กดอนะบล็อกต่อยครับผม M1 1 2 3รวบ skill 1เรียบร้อย finisher ไปแล้วผมจังหวะนี้27 kill เอาไงพ่อหนุ่ม แต่อ้อมหลัง เอาต่อยขัดไงน่ะ bomb 2ยัดหน้าเข้าไปครับผมจังหวะนี้แล้วก็ยิง3ใส่โดนนะครับจังหวะนี้ เอามาดิฮะ เอายังไงครับผมอู้แดดตึงแดดตึงเหรอนี่ไง รวบหนึ่งครับผมแตกไปเลย finisher แบบเท่ๆครับผม อะไรฮะเมื่อกี้จะเอาพี่เหรอยากกว่าน้อง นี่ไง bomb หลอกแหมโดน skill 1ครับผมจังหวะนี้ finisher ไปเลยตึงเกินนะครับจังหวะนี้ skill 2หลอกเอ้าโอ้โหไอ้หนุ่มนี่ใจเย็นใจเย็นเลือดเหลือแค่นี้เองโอ้โหแตก จังหวะนี้มาดูกันว่าใครจะแตกครับผมจังหวะนี้รวบหนึ่งนี่ไง M1 นี่ไง bomb 2เลยไม่ต้อง M1 โอ้เขาแหลกดอสวยแล้ว สวยแล้ว เหี้ยโอ้ยต่อยไม่โดน นี่ไม่เป็นไรครับผม bomb 3ยังกระหม่อมครับผมนี่วันนี้ เอาเดี๋ยวหน้ามาโดนอย่างเงี้ย ฮะบล็อกครับผม M1 1 2 3เป่าแล้วก็ตามด้วย skill 2เรียบร้อยไปเลย โอ้เกือบหลับแต่กลับมาได้ของแท้ครับผมอยู่เนี่ยเป่า3เรียบร้อยครับผมว้าว ได้กันเยอะครับผมอยู่เนี่ยเอ้าใจเย็นใจเย็นหนุ่มใจเย็นเฮ้ยเลือดพี่แค่นี้เอง แตกเลยโดนงัดโต๊ะครับผมอยู่เนี่ย bomb 2ใส่โอ้โหแบบ easy เฮ้ยอะไรยังไงขนาดนี้ครับผมเนี่ย ไปกันต่อครับผมเอายืนบล็อกทำไมนะบล็อกไม่ดูตามมาตะเรือนี่ไงบอม2ใส่ มา เอาเคาน์เตอร์โอ้สั่นกลัวครับผมยังวันนี้เคาน์เตอร์ตัวเองนะครับผมนี่ไงล่ะยำกระหม่อม เข้ามาเฮ้ยโดดยงยงเฮ้ยเดินหน้ามา ไม่โดนเข้ามาดิไอ้นมนะ เอานี่ไงยิง3ใส่เป่า skill 2เอาเป่าไม่โดนว่ะเอาแดดโดนนะเอมัน1 2 3รวบ1ครับผมอย่างนี้ finisher ไปเลยโอ้โห มีอีกหรือเปล่าคอแบบตึงๆเอายืนมองหน้าทำไมโอ้โห คิวฟรีอีสปอร์ตนะผมจังหวะนี้ มานี่ไงโดนเตะเตะตันหน้า ปั๊บเขาให้แตก เอาไงครับผมพ่อหนุ่มฮะอยากโดนใช่ไหมไอ้ตัวนี้จะจัดให้ครับผมนี่ไง finisher skill 1ไปเลย44 kill ครับผมจังหวะนี้ เอาอะไรฮะอยากโดนใช่ไหมมาเรียงตัวกันเข้ามาครับผมฮะ โอ้โหรวบไม่โดนนี่ไงต่อยโดนครับผมเอวัน1 2 3เป่าครับผม skill 2ยับไปเอาต่อยโดนเฉยเอวัน1 2 3เป่าแล้วตามด้วย skill 4นี่ไงเรียบร้อยไปเลยครับผมโอ้โหโคตรเท่พี่จะบอกให้ มีอีกหรือเปล่าเรียงหน้ากันเข้ามาครับผมอยู่เนี่ย อะไรผู้หนุ่มไม่เคาน์เตอร์ด้วยสวยดีอย่างเงี้ยเป่า3ครับผมอ้าวเลือด low นะเลือด low นะเอาไม่เคาน์เตอร์ว่ะ นี่ไงนี่ไงเอวัน1 2 3นี่อ่ะแตกครับผม49 kill ตัวสุดท้ายครับผม แล้วก็จะได้รับ emote นั่นเองนะ เอาเคาน์เตอร์มั่วนะจังหวะนี้ รวบหนึ่งไปครับผม เอมัน1 2 3เป่าหน้าไว้แล้วก็ยำกระหม่อม เรียบร้อยไปเลยครับผมอะไรจะหล่อเท่ขนาดนี้มาผมเรามาดูกันว่า50 kill แรกจะได้ emote อะไรครับผมมา กดเป้าเขาให้ อะไรเอ่ย ว้าวค้อน <laughs> ค้อนตะปูว่ะเอี้ยอย่างเท่ค้อนตะปู โดนแน่โดนไม้หน้าสามพี่แน่มาดิ เอาไอ้หนุ่มนี่แหลกดอว่ะ เอ้าเกือบแตกไม่เป็นไรครับผม มี ulti นะเข้ามาดิเข้ามาดิครับ เอาดิอะไรจะปั๊ม ulti เหรอไม่ได้หรอกน้องไม่ทันไม่ทันหรอกนี่แน่ แตก <laughs> จะปั๊ม ulti เหรอเมื่อกี้ อะไรยืนมองหน้า โอ้มันปั๊ม ulti จริงด้วย <laughs> ulti แล้ว นี่ไง skill 2ทะลุครับผมทะลุเดคเคาน์เตอร์นะแต่ว่าไม่เสี่ยงดีกว่าครับผมหนี <laughs> ไปกันต่อครับผมยังไงเนี่ย นี่เอา ulti มาใช้กับตัวอื่น นี่ไงโดน เรียบร้อยครับผมรวบหนึ่งไปแตกครับผมยังไงเนี่ยโอ้โหมีอีกหรือเปล่านี่ไงไอ้หนุ่มนี่โอ้โหมันแค้นหนักว่ะหนุ่มนี่แค้นหนักเหรอเอวัน1 2 3เป่าแล้วก็ตามด้วย skill สี่ย่ำกระหม่อม finisher ไปเลยครับผมอย่างนี้โอ้โหอะไรจะหล่อเท่ขนาดนี้มีอีกครับเปล่าเรียงหน้ากันเข้ามาไอ้พวกซอมบี้เห็นไหม นี่มันติดเชื้อซอมบี้ไงล่ะมันติดเชื้อซอมบี้ตัวเนี้ยมันตามพี่ไม่ติดเลยเนี่ย โอ้โห ulti หน้าไป เข้ามาดิไซตามะ โอ้โหป่าไม่โดนมาน้องเนี่ยโดนของแท้โดนของแท้มันต้องอย่างนี้ ฮะ นี่เตะก้านคอแตกไปเลยว้าว ได้มงกุฎด้วยว่ะว้ายอะไรจะตึงขนาดนี้ครับผมเห็นไหมบอกแล้วไอ้นี่มันติดเชื้อซอมบี้เนี่ยมันตามพี่มาติดๆเลยเนี่ย ปั๊บเขาให้ มีอันตีเว้ย <laughs> เข้ามาดิ เรียบร้อยหรือเปล่าเอายัง รวบสามมาไม่โดน รวบมั่วนะรวบปาดมั่วนะปาดมั่วนะเฮ้ยไม่โดนใครกดติดตามพี่เมื่อกี้น้องวสินขอบคุณนะครับผม เรียบร้อยไปเลยยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามพี่ด้วยไป นี่ยังไงล่ะบอมสามใส่ย่ำกระหม่อมโอ้ยไม่โดน ผมนี่ แดดหน้ามาเนี่ยแดดมั่ว แดดหน้ามามั่วๆอย่างนี้ก็โดน67 kill เป็นที่เรียบร้อยเอายืนทำไม ไว้ใครกดติดตามพี่อีกแล้วโอ้โหเมื่อกี้บอกกดติดตามปุ๊บกดติดตามเลยเหรอเฮ้ยทำไมเองตึงจังครับน้องอย่าลืมกดติดตามพี่ด้วยนะครับนี่อ่ะบอม2ใส่แดดหน้าต่อยหนึ่งแล้วก็ตามด้วย skill 3ย่ำกระหม่อม skill 4เอาไปใช้กันได้นะครับผม combo สุดหล่อเท่สุดตึงของพี่ไลท์ZEZZER นะครับผม จังหวะเนี่ยไปกันต่อครับผม เอาทำอะไรกันเนี่ยว้าวนี่ last shot last shot แบบตึงๆ71 kill ครับผม นี่อ่ะโดนตีมาอุ้ยโดนเคาน์เตอร์สวยแล้ว เอาแล้วไงเอาแล้วไงอย่ามาตึงใส่พี่โอ้โหโดน เอ้ามั่ว นี่อ่ะกูบล็อกทันเนี่ยแตกครับผมโดน skill หนึ่งพี่รวบแตกไปเลยครับผมยังวะเนี่ยมาดิมีหรือเปล่าหนุ่มนี่เอาโดนรวบแตกไปเมื่อกี้จะเอาอีกเหรอฮะเอาอีกพี่ก็จะจัดให้นะ M1 1 2 3รวบ skill 1ครับผมตามด้วย M1 1 2 3เป่าแล้วก็ตามด้วย F skill 4ย่ำกระหม่อม โอ้โหเรียบร้อยอะไรจะตึงขนาดนี้75 kill เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมีอีกหรือเปล่าเอาน้องเอาอะไรอ่ะอุ้ยมีคนเลื่อนโลอย่างนี้พี่ก็โดนหรือเปล่าเอาโดนด้วย เรียบร้อยครับผม finisher กลางอากาศไว้ มาดิมาดิเนี่ย อันนี้ก็เลือด low อีก เลือด low อย่างนี้พี่ก็ชอบอุ้ยไม่โดนว่ะมันบล็อกก่อน มาดิ เป่า3แตกวายอะไรจะตึงขนาดนี้ครับเนี่ยมีครับเปล่าเข้ามากันเยอะๆครับผมอย่าพี่ย่ำกระหม่อมทีเดียวตียังไงล่ะ เอาหนุ่มนี่มองหน้า1 2 3รวบ skill 1ครับผม M1 1เอาไม่ต้อง M1 นะผมเป่า3เลยเอ้ามันเคาน์เตอร์พี่ได้เฉยโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยโอ้ยโดนยิง3ใส่ ใจเย็นๆนี่ โอ้ยไม่โดน เฮ้ยมันจะมาตึงใส่พี่ป่ะไอ้หนุ่มเนี่ย นี่รวบ skill 1ครับผม M1 1 2 3เป่าแล้วก็ตามเอ้ามันบล็อกทันเฉยเฮ้ยโอ้ what the hell bro เป็นไปได้ไงอ่ะนี่บอม2คืนนะผม โอ้โหไอ้หนุ่มนี้มันจะมาตึงใส่พี่ซะแล้วเฮ้ยนี่อยู่นี่เอง <laughs> งงอยู่ไหนวะ เอามา เอาบล็อกได้ครับผมจะเป็น M1 1 2 3เรียบร้อย โอ้จะมาตึงใส่พี่ได้ไงครับผมในวันนี้ ไปกันต่อผม83 kill นี่ไง bomb 3ใส่ เฮ้ยโอ้โห skill 2หลอก M1 1 2 3รวบ skill 1ครับผม เอาไอ้นี่ใครเนี่ยโอ้โดนแล้ว มาดิ
Surprise, motherfucker.
เมียนตีเว้ย <laughs> เรียงตัวกันเข้ามาฮะ นี่ไงโดนครับผมตี skill 2นี่ไง reset แล้วก็ตบด้วย skill 1เอ้าไม่โดนไม่เป็นไรครับผมยังเหลืออีก1 skill นะ skill 2มาครับผมในวันนี้ M1 ให้โดนก่อนนี่ไงโดน เรียบร้อย เป่า3ครับผมอย่างวันนี้เรียบร้อยไปเลยโอ้โหอะไรจะตึงขนาดนี้เนี่ย โอ้โดนครับผมไม่เป็นไรครับผมได้ reset skill ตีตบไปอีก skill หนึ่ง ยังก็มอมโอ้ยตีโอ้โหโคตรมันนะผม skill โดนอย่างนี้อย่างมันนะพี่จะบอกให้เผาต่อครับผมอย่างนี้ skill สุดท้าย เรียบร้อยเอ้ายืนนิ่งทำไมครับผมเอ็งยืนนิ่งทำไมครับน้อง เรียบร้อยไปเลยครับผมอย่างนี้ ไปกันต่อ อะไรอยากลองของเหรออยากลองของใช่หรือเปล่านี่อ่ะ bomb 3ใส่ skill 2ต่อ M1 1 2 3แล้วก็ตามด้วย skill 1ครับผมอย่างนี้ M1 ต่อครับผมอุ้ยมันแหลกดอ มาดิ อะไรเอ้า dash อ้อมหลังได้ครับผมอย่างนี้เอ้าเจอ wall combo เรียบร้อยไหมอย่างนี้ย่ำก็มั่มเรียบร้อยไปเลยครับผมโอ้โห combo อย่างตึงเฮ้ย เอ้ยมองหน้าทำไมฮะ เบคอนแล้วไงครับผมเบคอนแล้วไงนี่อ่ะ dash ต่อย1 2 3รวบ skill 1 finisher ไปเลยครับผม91 kill เป็นที่เรียบร้อยนะผมอย่างนี้ นี่ไงใครคือเหยื่อโอ้โหเบคอนอีกแล้ว อะไรมันจะกรอบหวานขนาดนี้93 kill ไปที่เรียบร้อย หนุ่มนี่นี่ไงเลือดโลโลโดนดิอย่างงี้มองหน้าทำไมเอ็ม1 2 3รวบ skill 1เปี้ย finisher ไปเลยครับผมอ้าวหมอมานี่ จะเอาใช่ไหมฮะเห็นยืนมองพี่นานแล้วนะนี่อะ bomb 2ตามครับผมอย่างนี้เอาดิ อุ้ย bomb มาไม่โดน เอ้าแต่ skill 2โดนว่ะ สวยละ นี่แย่ bomb คืน dash อ้อมหลังต่อย1 2แล้วตามด้วย skill 1ครับผม มีแหลกดอครับผมเสียแหลกดอไปแล้วอุ้ยเขาแหลกดอ skill 3โอ้โห bomb 2ต่ออีก มาดิ เอ้า dash หน้ามาก็โดนบล็อกครับผมจังหวะนี้ bomb 2ใส่ dash หน้าชนเอ้าโดนบล็อกเฉยสวยและโดนคืนนะผมจังหวะนี้ ยังไงไม่ตามต่อครับผมมา นี่อ่ะใครบอกไม่ตามต่อโดนนะอย่างวันนี้จะบอกให้เอามาครับผมอุ้ยโอ้โห dash หลบไม่ทัน เดี๋ยวยำก็มัน ไม่โดน ไอ้ โอ้ยโดน dash ต่อยเอ้านี่ไง dash อ้อมหลังต่อย1ต่อย2เรียบร้อยครับผม finisher ไปเลยโอ้โห97 kill นะครับผมอ๋อน้องๆคนนี้เป็น FC ของพี่ครับผมว่าอยู่ทำไมมองหน้าพี่โอ้โห โอเคให้ออกคลิปนะครับผมอย่างวันนี้ มาไปกันต่อครับผมอย่างวันนี้ยืนทำไมเอ้าใครวะเนี่ยโซนิก เอ้าไม่เป็นไรครับผมรวบหนึ่งครับผมเรียบร้อย นี่อ่ะได้คิวนะได้คิวนะ99 คิวไปทีเรียบร้อยครับผมในวันนี้มาคิวสุดท้าย มาใครจะเป็นผู้โชคดีครับผม ย่ำกระหม่อมเอ้าไม่โดน ไอ้หนูนี่โอ้โหโดนบอมออกว่ะสวยละ นี่ไงได้อยู่ดีเรียบร้อยครับผม100 คิวไปที่เรียบร้อยครับผม เรามาดูกันว่าคิวที่100จะได้ emote อะไรครับผมกดรับไปเลยไหน ขอพี่ดูหน่อยสิลุกเหรอไหน อ๋อเป็น emote ชี้เหรอเป็น emote ชี้เฉยเนี่ยนะเฮ้ย เอ้ยแต่มันมีเสียงด้วยนะเสียงแบบฟุบฟับฟุบฟับอะดูดิ อุ้ยเท่อยู่นะเอาไปใช้ได้นะครับผมใครมี emote นี้ก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยละกันนะครับผมโอเคครับผมถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็ของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ EP หน้า